สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ มีไผเห็นเซียนส่องบ่คุณพ่อคุณแม่ ทดลองก่อนนะคะ ทดลองไลฟ์สดก่อนจักบาทก่อนนะ เป็นตาได้ลุ้นเลขนำเพิ่นบ่สันนี่มื้อนี่ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายเซียนส่องนำแน่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ คลิปนี้นะคะขออนุญาตนะคะ ทดลองนะคะ ซาวเสียงซาวภาพก่อนนะคะ ภาพชัดบ่คุณพ่อคุณแม่ ถ้าบ่ชัดคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่เนาะ วันนี้นะคะเป็นรัฐบาลไทย 1 มีนาคม 2567 ก็จริงนะคะ แต่มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์คุณพ่อคุณแม่ มีเลขลาวนะคะเซียนส่องลงแนวทางเลขรัฐบาลไทยเสร็จแล้วนะคะก็บ่ลืมดอก บ่ลืมสิเอาแนวทางเลขลาวมาฝากคุณพ่อคุณแม่ จะได้ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะคอมเมนต์ให้แน่บ่เห็นคอมเมนต์ไผเลยในตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องหน่อยนะคะว่าภาพโอเคหรือเปล่านะคะ ภาพชัดบ่นะคะ ถ้าบ่ชัดจะได้ปิดไปนะคะ FC ก็จะได้บ่ได้เข้ามาเบิ่งแบบงงๆเนาะถ้าบ่ชัดก็จะได้เฮ็ดเป็นคลิปลงให้คุณพ่อคุณแม่ถึงแม้ว่าจะโหลดโดนเป็นพิเศษนะคะโอ้ยมื้อเช้านี้นะคะลงคลิปของพ่อสุระนะคะ ผู้เฒ่านำโชคนะคะ ลงอัปโหลดตั้งแต่ 10 โมงคุณพ่อคุณแม่ซัวว่าคลิปสิอัปโหลดเสร็จนะคะ จนว่าเที่ยงครึ่งก็ยังบ่แล้วอยู่เกือบเป็นบ่ายโมงโอ้ยอุกอังหลายนะคะ อินเทอร์เน็ตเนาะ ตกลงสิมาหยังนี่ว่าซั่น FC ว่ามาจ่มสู่ฟังบ่เอาคือบ่มีคอมเมนต์เดี๋ยวจักบาทก่อน เดี๋ยวรอเม้นสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเซียนส่องเห็นคอมเมนต์ก่อนเนาะ คลิปนี้นะคะเป็นเลขลาวนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนแน่นะคะคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่เป็นจังไดสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะ ลงทุนเรียบร้อยหรือยังนะคะบางหม่องกะ ปิดรับแล้วเนาะแต่ว่าบางหม่องกะพุละบ่าย 3พุ่น บ่าย 3บ่าย 3 ครึ่งบ่าย 3 20พุ่นนะยังหยิบยังจับได้อยู่นะคะ เลขใดดังเลขใดเป็นกระแสจังใดก็คอมเมนต์บอกกันนำแน่นะคะธกสออกอะไรจักเด้อบานนี่เซียนส่องบ่ได้เช็คนะคะ <laughs> ถามอะไรตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะบ่ได้ตอบได้เบิดเนาะออกอีหยังพูดล่ะคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องกับค่ายากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครรอเลขลาวกันบ้างไหมคะคือเห็นคอมเมนต์เดียวนึง ภาพชัดไหมคะ ฝากแชร์ให้เซียนส่องนำแน่เนาะคุณพ่อคุณแม่บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ รอแนวทางลาวอยู่ครับนึกว่าจะไม่มาโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีคนรออยู่เนาะมีคนถ่ายอยู่เนาะ ใช่ค่ะวันนี้ไลฟ์สดหน่อยนะคะลองเบิงแน่นะคะทดสอบเบิงนะคะว่าไลฟ์สดได้บ่นะคะภาพชัดบ่นะคะ ถ้าภาพชัดถ้าไลฟ์สดได้นะคะเดี๋ยวรัฐบาลไทยเซียนส่องจะมาไลฟ์สดลุ้นกับคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเนาะลองเบิงนะคะว่าเน็ตบ่ค่อยดีนะคะ เน็ตบ่ค่อยแห้งนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะ สวัสดีค่ะโอ้มีคนหาเล่าอยู่นะคะรอลาวโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซียนส่องนำแน่เนาะคลิปนี้นะคะจะร่วมทุกสำนักนะคะในส่วนเลขลาวมือนี้เนาะ1มีนาคม2567นะคะมือนี้จะมีแนวทางเลขลาวหาสำนักเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีของ ผู้เฒ่านำโชคนะคะพอเซียนสุระนะคะ ปู่618ซุ่มเงียบนะคะเซียนแง่นะคะน้องโอเล่เนาะและกะพอเซียนสิรินธรนะคะมีหาสำนักในคลิปนี้นะคะในมือนี้เนาะ โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> อะไรนะยังบ่เห็นตอนรุ่นไทยโอ้ โอ้ <laughs> ยังเปล่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่ไทยนะพูน่ะบ่าย 3:30พูน่ะค่อยรุ่นพร้อมกันเนาะถ้าไลฟ์สดได้อยู่เส้นซองกะจะไลฟ์สดรุ่นแบบพร้อมๆกันนะคะเอาเป็นรัฐบาลลาวก่อนละกันในคลิปนี้นะคะแคปไว้จดไว้นะคะแล้วเข้าไปรุ่นไทยหมานไทยเสร็จแล้วเข้าไปต่อลาวกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดกดแชร์แล้วยกมือขึ้นพร้อมเบิงไปเส้นซองพร้อมแล้วนะคะ4 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวจะถือให้เนาะ นี่ล่ะ ไลฟ์สดยามใดก็จะเป็นจั่งซี้โลด สิเป็นขั้นข้อยาวๆโลดตัวเส้นซองก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> ร่างกายเลยแบบโอ้ย เฮ็ดให้เฮาขายหน้าดีขนาดนะคะตะกี้ก็บ่ไอดอกคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ต้องโดนนะคะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โดนแล้วก็บ่ไอ พอเว้าคลิปเท่านั้นล่ะไอขึ้นมาทันทีคันคอยาวๆโลด อะเริ่มสำนักแรกเลยเนาะจะได้บ่เสียเวลานะคะเดี๋ยวจะได้เฝ้าอัปโหลดนะคะแล้วก็จะได้ไปลุ้นรัฐบาลไทยต่อเนาะคุณพ่อคุณแม่ กับกล้องกลับหัวบ่จ้ะกลับด้านบ่เนาะคอมเมนต์บอกเส้นซองเลยเด้อพอดีเส้นซองใส่กล้องหน้านะคะ ต้องมากรีดนะเซียนส่องค่ะ เอาเบิงเลขลาวก่อนแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขลาวมื้อนี้1มีนาคม 2567 ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเนาะเลขลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสุระให้เด่นไปที่ 9 กับ 0 ค่ะ โอเคเนาะไม่กลับเนาะขอบคุณค่ะ จับคู่มาให้นะคะก็มี 92 93 02 03 นะคะ โตกันมื้อนี้นะคะ พอไหมาเป็นเลข 3 โตเนาะผู้ใดมักในชุดกันนะคะให้จับวินเอา กันมาที่ 879 นะคะ ถ้าผู้ใด มักโตกันนะคะกะจับสลับไปสลับมาเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เป็นเลข 3 หาง 8 7 8 9 แล้วก็ 79 นั่นเองค่ะ ลองเบิงลองพิจารณาเบิงนะคะ บาทนี้ล็อก9เสียนนะคะพอเซียนสุระฝากมาบอกว่า มื้อนี้แตกคักๆในส่วนล็อกเก้าเซียนนะคะบ่ว่าสิเป็นฮานอยหรือว่าลาวนะคะพ่อมั่นใจว่ามาทั้งสองแท้ๆนะคะ ล็อก9เซียนวันนี้ก็มี 06 07 08 96 97 98 นะคะ 86 87 แล้วก็ 88 ค่ะ ส่วนฮานอยกะอยู่ในนี้ละคุณพ่อคุณแม่ สี่เหลี่ยมนี่นะคะ ผู้ใดมักฮานอยก็แคปหน้าจอเอานะคะ ส่วนเลขรถนำโชคเนาะเลขรถพามานะคะคันแรกมือนี้ก็คือ 967 ค่ะ คือคักนะคะรถนำโชคนี่ละคือคักมือนี่เซียนซองว่า เอาแคปหน้าจอไว้นะคะสำนักแรกนะคะ โอ้ย <laughs> ตื่นเต้นแน่จักหน่อยนะคะบ่ค่อยได้ ไลฟ์สดปันไดนะคะ ไม่ค่อยได้พบปะ FC สดๆ สักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเป็นกุ๊กกุ๊กคักนะคะ เป็นน้องใหม่แน่นะคะบอกบ่ค่อยคล่องเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ <laughs> อ่ะต่อสำนักที่2นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของน้องโอเล่ค่ะ เลขลาววันนี้นะคะ น้องโอเล่ให้เด่นวิ่งไปที่ 8 กับ 9 จับคู่มาให้มี 8 9 8 7 8 6 8 5 8 4 9 7 9 8 9 6 9 2 ค่ะ ส่วนโตน้องโอเล่นะคะ เน้นๆนะคะอยู่3หางนะคะ เพิ่นเน้นไปที่ 8 6 8 หาแล้วก็96 เนาะเส้น2วงกลมไว้ให้แล้วสำหรับโตเน้นนะคะ ฝากเลข3โตมา4หางนะคะ 8 9 6 4 8 5 4 8 6 แล้วก็ 789 ค่ะ มีตามนี้นะคะ แนวทางเลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ ไปเป็นแฟนคลับเพื่อนเนี่ยแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับบ่แฟนคลับก็แคปไปก่อนนะคะ เพราะว่าเจ๊ซองจะไปต่อสำนักที่2แล้วนะคะ ก่อนจะไปต่อกับขออนุญาตนะคะ ซับน้ำมูกก่อนนะจักเป็นหยัง บ่เป็นบ่มีน้ำมูกจักเทียมามือนี่มีโหลด ขั้นไหลสดมาไหลยาวๆมาโหลด <laughs> โอ้ ว่าดีอีหลีร่างกายเนี่ยเฮ็ดคล้ายหน้าคล้ายตา จมก็ดอกจมให้เจ้าของดอกบ่ได้จมให้คนอื่น ต่อมานะคะมาต่อกันที่แนวทางของ เซียนสิรินธรนะคะนี่ เลขลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสิรินธรให้เด่นวิ่งไปที่4กับ2รอง7ค่ะ จับคู่มาก็มี41 42 43 44 22 23 24กันไปที่77แล้วก็00ค่ะ ฝากเลข3โตมานะคะ741 244 243 422 477แล้วก็246ค่ะ เท่านี้ตามนี้แคปหน้าจอนะคะว่าได้ โอ้ บอกไปบอกมาจักสิไปทำนองใดเจ้าของก็ได้เลิกถ้าได้อยู่นี่คุณพ่อคุณแม่กินยาแก้หวัดมานะคะเบอร์แล้วนะคะจักเป็นอหย่างแต่มือเศร้าแล้ว ทั้งศูนย์ให้เน็ตกับพ้องกัน จมก้นดอก มันมีแนวออกอะไรจมแนวนั้นแนวนี้ไป โอเคนะคะแคปหน้าจอนะคะ อันนี้เลขลาวเด้อจ้าคลิปนี้เซียนส่องไลฟ์สดเลขลาวเนาะก่อนจะไปลุ้นรัฐบาลไทยกันนะคะเพราะว่ากับมีคุณพ่อคุณแม่ล่อกันหลายคนนะคะก็เลยฝ่าวเฮ็ดลงให้เนาะ จะได้วิเคราะห์ท่านนะคะว่ามือนี้เป็นตะยิบตะจับตัวใดนะคะ ต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบนะคะ นี่ เลขลาวมือนี้นะคะปู่ซุ่มเงียบฟันวิ่งลูดนะคะเม็ดเดียวนะคะมือนี้ปูฟันไปที่หาเนาะให้เลข3โตมา2หาง554แล้วก็552ค่ะส่วนจับคู่นะคะปูจับมาให้ก็มี50 52 54 56 58กัน55นะคะกันเบิ้ลเนาะคุณพ่อคุณแม่ มีเท่านี้มีตามนี้นะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะเอาแขนโหลดปูว่า เอาเบิ้งอีกฝั่งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่อันนี้ของปู618เนาะ หันมาเบิ้งของเซียนแง่บานนี้ ว่ามันโตเดียวกัน เพิ่นคำนวณเราอาจจะไปลงตัวเดียวกันเนาะเซียนแง่นะคะก็ฟันวิ่งเม็ดเดียวนะคะฟันไปที่5เช่นเดียวกันนะคะจับคู่6หางเท่านั้น56 57 58 59 50 55มีเท่านี้แคน6หางเท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางของเซียนแง่นะคะ เอาสวยงามสวยงามคุณพ่อคุณแม่ว่าแม่นหาจะมาอีหลีบอก หาลองพิจารณาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะแต่ละเซียนเพิ่นกะคำนวณได้นะคะเพิ่นกะมาแบ่งปันนะคะให้ FC เอาไปประกอบการตัดสินใจซื้อๆดอกก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขจะออกหยังแท้เนาะ เอาโอเคนะคะมีใครไม่ทันของใครบ้างนะคะคลิปนี้เซียนซองนำเสนอครบหาสำนักเราดีคุณพ่อคุณแม่มีใครเข้ามาทีหลังไหมนะคะล่อของผู้ใดอยู่มาบ่ท่านอยากแคปหน้าจอของไผนะคะ บ่แม่นคุณพ่อคุณแม่บ่ท่านจังไหนคลิปนี้เลขลาวเด้อจ้ะคลิปนี้เลขลาวจ้าเลขลาวเลขลาวเลขลาวออก สองทุ่มครึ่งจ้ะคุณพ่อคุณแม่ สองทุ่มครึ่งนะคะคลิปนี้นะคะหน้าปกเนาะเซียนซองเขียนว่าเลขลาวอยู่นะคะ เลขลาวงวดวันศุกร์ที่1มีนาคม2567นะคะ ไม่ใช่รัฐบาลไทยนะคะบ่แม่นรัฐบาลไทยเนาะ มีผู้ใดบ่ทันแนวทางของไผบ่จ้าเดี๋ยวเซียนซองจะให้แคป ผู้เฒ่านำโชคเอามาที่หลังเนาะเซียนซองนำเสนอไปตะกอนมูแล้วนะคะนี่ ผู้เฒ่านำโชคนะคะพ่อเซียนสุระค่ะ เมื่อนี้พ่อค่อนข้างมั่นใจนะคะบ่ว่าสิเป็นเลขไทยเลขลาวเนาะเมื่อนี้พ่อบอกว่าเมื่อนี้เป็นโล่งๆเป็นสบายใจนะคะคิดว่า เจ้าของอาจจะถือเลขนะคะหรือว่าเลขที่บอกไปเข้านะคะเข้าทั้งเบิดทุกแนวทางมาสั่นพ่อว่า วันนี้อารมณ์ดีนะคะ นี่อันนี้ของพ่อสุระเนาะผู้เฒ่านำโชคจ้า มีรอของใครอีกไหมคะ ผู้เฒ่านำโชคนะคะ น้องโอเล่เอาไล่ไปนะคะให้ FC ที่มาไหมนะคะ นี่อันนี้ของน้องโอเล่เนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้า น้องโอเล่สำนักที่2นะคะสำนักที่3เซียนสิรินธรจ้า เซียนสิรินธรนะคะ สำนักที่4แล้วไปคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ฝากกับ FC อีกดิเซียนซองก็ได้ สำนักที่4นะคะปู่618ซุ่มเงียบนะคะ สำนักที่4จ้า มื้อนี้มีหาสำนักค่ะ รวมเลยนะคะรวมในคลิปเดียวนะคะ โอเคเนาะ ยังบ่แคปอยู่ค่ะสั่น <laughs> สำนักที่5นะคะปิดท้ายที่เซียนแง่ค่ะนี่ เลขลาวของเซียนแง่ค่ะ ว่าถึงนะคะ เมื่อนี้ที่จริงเซียนซองว่าสิเฮ็ดคลิปเลขรัฐบาลไทยลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งหลายคลิปนะคะ ก็ มันบ่ได้แหม ขนาดสัมภาษณ์พ่อสุระนะคะสัมภาษณ์ผู้เฒ่านำโชคนะคะวังหันนี่ สัมภาษณ์เสร็จตั้งแต่10โมงเส้นซองก็เริ่มลงคลิปตั้งแต่10โมงเนาะเพราะว่า สิฟ้าวเฮ็ดให้ก่อนเที่ยงว่าสั่น ลงคลิปตั้งแต่10โมงคุณพ่อคุณแม่ซัวคลิปสีแล้วซัวสีโหลดแล้วนะคะ เที่ยงครึ่งเที่ยง40พุ่นนะบุ้ยศูนย์ว่าสั่นก็เลยบ่ได้ลงแนวทางนะคะต้องขอโทษขออภัยกราบขอโทษขออภัยณตรงนี้เลยนะคะงวดนี้นะคะเซียนส่องบ่ได้ลงแนวทางของพ่อเซียนสิรินธรเนาะในส่วนเลขลาวส่วนเลขไทยนะคะแล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะของพ่อเซียนสองห้องนะคะเพิ่นฟันเหล็กวิ่งมาที่แรกเพิ่นให้4กับ5เพิ่นฟันวิ่งหามาเม็ดเดียวนะคะแล้วก็จับคู่ฟันไปเลยเม็ดเดียว5885ว่าสั่นพ่อเพิ่นว่ากะบ่ได้เฮ็ดลงให้แล้วก็โค้งสุดท้ายของน้องโอเล่นะคะ น้องโอเล่เลขรัฐบาลไทยเนาะเพิ่นมีโค้งสุดท้ายมาฝากนะคะกะ เอามาโชว์ตอนนี้ก็คือสิบ่มีความหมายดอกนะคะแต่ว่ากะ อยากจะเว้าสู่ฟังแน่นะคะว่าเพิ่นส่งแนวทางมาให้เซียนส่องตะโดนแล้วนะคะแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดลงที่แรกว่าสิมาเฮ็ดใส่เช้าวันหวยออกนะคะกะ มาท่ม อินเทอร์เน็ตนะคะอยู่เฮียน Wi-Fi บ่ได้นะคะก็เลย ลงคลิปบ่ได้คุณพ่อคุณแม่ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะสำหรับน้องโอเล่เนาะแล้วก็พ่อเซียนสองห้องแล้วก็พ่อเซียนสิรินธรนะคะ นี่อันนี้โค้งสุดท้ายของน้องโอเล่ในส่วนรัฐบาลไทยเนาะ เอาโชว์ไว้ให้เบิ่งนะคะว่าเพิ่นให้มาจังซี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้รัฐบาลไทยเด้อจ้ะเอามาโชว์ให้กันเบิ่งซื่อๆบ่แม่นเลขลาวนะคะ โอเคเนาะ เว้าถึงกับโตเลขก็งามงามนะคะถ้าออกของเพิ่นมาอีหลีนี่คือสิถือหายคักอยู่นะคะเส้นซองนะคะหายถือหายคักๆนะคะงวดนี้นะคะมันบ่ได้มันบ่ทันอีหลีเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับเลขลาวในมือนี้นะคะมีใคร สงสัยอะไรหรือเปล่าคะ มีผู้ใดอยากถามหยังบ่นะคะในส่วนเลขลาวของคลิปนี้นะคะมาลองไลฟ์สดเบิ่งซื้อดอกเพราะว่าเฮ็ดคลิปนะคะถ้าสมมติลงคลิปตอนนี้นะคะประมาณบ่าย 2พุ่นละ5 โมงแลงก็จักสิแล้วบ่บุ ก็ <laughs> เลยไลฟ์สดเอาคุณพ่อคุณแม่ เอาคือบ่มีไผว่าหยังเนาะบัดนี้ FC ฟังหนูอยู่บ่นี่คือจังไดก่อน <laughs> มีใครดูอยู่หรือเปล่าคะงงมากนะคะว่ามีไผบอกน้ำหนูเลย ข้าเก่งเลขอยู่บ่เนาะบาทนี้ เฮ็ดจังใดดีละบาทนี้เอาก็สั่นคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้เนาะเดี๋ยว จักโมงดีคุณพ่อคุณแม่บ่าย 3 ครึ่งบอกบ่าย 3:20บอกเฮามาพอกันไหมในไลฟ์สดดีกว่าเนาะ มาลุ้นเลขรัฐบาลไทยไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะโอเคบ่ โอเคไหมคะบ่มีไผโอเคเลย คือคนลูกค้าลูกค้าว่าซั่นหรือว่า FC คอมเมนต์มาอยู่หนูบ่เห็นบ่เฮิงใดสดิ หรือว่าเน็ตหนูช้า ทันอยู่ โอ้ โอเคค่ะ เอ้า คอมเมนต์จ้าได้นี่ อู้ คือฮ้อนแท้บัดนี้ แอร์ก็เอาบ่อยู่แล้วเด้อบาดทีนี้ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ จังใดกะบ่ว่าสิเป็นเลขไทยเลขลาวในมื้อนี้ก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ มั่นๆ กันนะคะ แลงนี้ให้ได้เฮทั้งสองแนวทางเลยนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ เฮรัฐบาลไทยเสร็จนะคะ 2 ทุ่มครึ่งเข้าไปเฮเลขลาวต่อเนาะ คุณพ่อคุณแม่ โชคๆ มั่นๆ และกะขอให้ FC มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คลิปนี้เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ